สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูปูอีกแล้วนะคะ กับใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วยสัตว์บก สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยกัน สองชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูใบงานชิ้นที่หนึ่งกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำใบงานให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุล ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง แล้วก็ประเมินตนเองด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆวงกลมภาพสัตว์บกที่อยู่ในภาพซ้อนในวงกลม และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูดูนะคะว่า ภาพสัตว์ที่ซ้อนกันมีสัตว์อะไรบ้าง อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ มาช่วยคุณครูหน่อยค่ะว่าเราจะเห็นภาพซ้อนในวงกลม มีสัตว์อะไรบ้าง ภาพ ภาพสัตว์อะไรบ้างคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นภาพเสือนั่นเอง ภาพอะไรอีกคะ ภาพไก่ อะไรอีกคะลูก ภาพแพะนะคะ ภาพอะไรอีก เก่งมากค่ะ เป็นภาพช้างนะคะ ภาพอะไรอีก เป็นภาพลิง อ่า เห็นสัตว์อะไรอีกคะ วัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมเลย เห็นสัตว์อะไรอีกคะ เป็นหมี เห็นภาพอะไรอีกคะลูก เป็นหมูนั่นเองนะคะ เด็กๆลองนับดูสิคะว่า ภาพสัตว์บกที่ซ้อนอยู่ในวงกลม มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ มีทั้งหมดแปดตัวนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพที่เด็กๆวงกลม ให้สวยงามนะคะ มาดูภาพที่สำเร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือภาพนี้นะคะ เป็นสัตว์บกนะคะ ที่ซ้อนอยู่ในวงกลมนั่นเอง เด็กๆระบายสีสวยๆนะคะ เรามาดูใบงานชิ้นที่สองกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาล สองทับหนึ่งนะคะส่วนด้านล่างให้เด็กๆประเมินตนเองด้วยค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพสัตว์บกนะคะ ที่เด็กๆรู้จักวาดมาให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะ อ่า มาดูตัวอย่างนะคะ ภาพสัตว์บกที่คุณครูวาดนะคะ เด็กๆจะวาด เหมือนของคุณครูก็ได้ หรือไม่เหมือนก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ซึ่งคุณครูก็ระบายสีเรียบร้อยแล้วค่ะ คือภาพนี้นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วยสัตว์บก สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด กับใบงานสองชิ้นงานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำได้ไหมครูหวังว่าเด็กๆคงจะรู้ชื่อสัตว์บก และวาดภาพสัตว์บกได้หลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ